วันนี้เรามาเล่นสกิปปี้เบเกอร์กัน
นั่นก็เปิดบ่ได้หรอ มันไม่หาไก่อ่ะ เออซ่า ดัมมี่สักกำ
เปลี่ยนไปแล้ว
ดัมมี่เสร็จแล้วละ
อืม อืม
ใจคอเดือนเนี้ยจะไม่มีวันหยุดยาวไว้เที่ยวเลยเหรอ ลา ลาไปเที่ยวอย่างนั้นเหรอ
โอ้ นี่ก็สวยดีครับ นมครับ โอ้เกือบหมดละ แร ฮอตเบอรี่ โอ้ ชายชาตรีที่แท้จริง ไม่สิชายชาตรีมันก็ต้องแบบนั้น พอกันเถอะ แต่ดูนะ โด ซื้อมาแล้วก็ขายซื้อมาแล้วก็ขายไม่เป็นที
คุณแม่ครับเก้าอี้สวยจัง ชอบจังเลย
นอกจากเรื่องบ้านน็อกน็อกยังมีสินค้าสำหรับลูกๆที่คุณรักอีกเพียบเรื่องบ้าน
ยังมีไม่ค่อยเยอะนะ แบบนี้ ฟักทองได้ยังไงอะ เราต้องได้ฟักทองยังไงวะ อยากได้ฟักทอง ฟักทองนี่มันบอกอะไรวะ ทุกอย่าง เร็วๆสิ แมป ไอ้ ฐานนี้มี ไอ้นั่นปะวะ อันนี้คืออะไรอะ เฉพาะแรกับอีพิกใช่ไหม เลเวลยี่สิบเลเวลสิบ วิธีได้เลยอีกตัวนึงหน่อย ยังไงดี อ่ารู้ละ โอ้ วันที่สิบ วันที่สอง วันที่สามโอเค ถ้ามันได้ยี่สิบห้าเพชรเดี๋ยวผมจะเอามาอัปเกรดอันนี้ นี่ อัปเกรดเพชรที่สิบห้า diamond หรือว่าจะอัปเกรด อันนี้ดี อันนี้ยี่สิบห้า diamond นะ buy egg buy egg ก็คือการซื้อตัวใหม่นั่นแหละ เพราะแต่ทุกคนเดี๋ยวผมจะไปหาสูตรใหม่มาแป๊บนะคลิป นี้ ซึ่ง ก็ขอไปหาสูตรก่อนนะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย สวัสดีครับ